Establish Device near Condo Canyon, Coney Crossroads and Command Cavern เพื่อนๆจะต้องไปวางอุปกรณ์ใน 3 จุดนี้นะคะ ที่เมืองไหนก็ได้นะคะ แค่อันเดียว ใน Quest Review นี้นะคะ มันจะเป็น Quest เนื้อเรื่อง ซึ่งจะมาให้เราทำเนี่ย ก็ในช่วงแรกที่จะเป็นส่วนของ Review หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็น Resistance แต่ละ Quest นะคะ ก็จะมีลักษณะการทำคล้ายๆกันก็คือจะต้องไปวางอุปกรณ์ก่อนเป็นส่วนแรก จากนั้น Quest ส่วนที่ 2 มันถึงจะเด้งขึ้นมาบอกว่าให้เราทำอะไรนะคะ มันก็ไม่ได้ยาก มันจะเป็นไปตามเนื้อเรื่องนะคะ เพื่อนๆก็สามารถทำได้ง่ายๆ ไม่ต้องตกใจว่าตอนแรก โอ้โห ทำไม quest เยอะจัง เพราะว่ามันเป็นช่วงเปิดซีซั่นเนาะ มันก็จะมีนู่นมีนี่ให้เราทำเยอะ แต่ว่าต่อๆไปก็จะมาแค่สัปดาห์ละ 2-3 อัน คิดว่าแค่ประมาณนี้นะคะ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะว่าสามารถไปวางได้ 3 เมือง เมืองไหนก็ได้ เพราะว่ามันให้ไปวางแค่ชิ้นเดียว เพื่อนๆเลือกเมืองที่รถบัสนะคะ มันผ่านเราจะได้ไม่ต้องบินนาน วิธีการดูชื่อเมืองพวกนี้นะคะ กดคลิกไปที่ชื่อ quest เนี่ย แล้วมันก็จะเห็นบนแผนที่เลยว่าเราสามารถไปทำที่ไหนได้บ้างของไซอันนี้ก็มาที่คอนโดแคนยอน แล้วก็เลือกของส่วนตรงที่อยู่ด้านล่างสุด เพราะคิดว่าถ้าเข้าไปในเมืองอาจจะตายก่อนได้ทำนะคะ พอมาใกล้ๆนะคะ ก็จะเห็นเป็นอันนี้แหละ เนี่ยแหละที่เราจะต้องทำ เราเดินไปชนแค่นั้นเองนะคะ ก็จะผ่าน quest และถ้าเพื่อนๆเนี่ยดูใน minimap นะคะ มันก็จะมีสัญลักษณ์คอยบอกด้วยเพื่อจะได้ไม่ต้องหลงทาง พอเราทำส่วนแรกเสร็จส่วนที่ 2 ก็จะขึ้นโชว์มาเลย อันนี้นะคะ Retrieve IO Envelopes with Top Secret Plans เราจะต้องไปเก็บซองจดหมายที่มันมีแผนลับสุดยอดอยู่ข้างใน กดชื่อ Quest ปุ๊บนะคะ แบบเมื่อกี้ก็จะเห็นว่ามันมีหลายที่เลยและเราจะต้องไปเก็บทั้งหมด 3 อัน มันมีขึ้นว่าที่คอนโดแคนยอนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่าหน้าตามันเป็นยังไงกัน ก็ไปจุดที่ใกล้ที่สุดก็ดีนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ไม่ต้องแบบเดินทางไกลยาวนะคะ เพราะตอนนี้มันไม่มีไอ้เครื่องยิงใยของ Spider-Man แล้วอะ พอมันไม่มีปุ๊บใช่ไหมคะ มันก็จะค่อนข้างเดินทางลำบากช้านิดนึง คิดถึงมากๆ นี่นะคะ มันจะอยู่ในเนี่ย ในซุ้มในฐานของพวก IO อะค่ะ นี่เลย นี่นะคะ เก็บเลย 1 อัน ดูที่ minimap นะคะ ก็จะเห็นว่าเนี่ย มันมีสัญลักษณ์บอกอยู่ ไซ ไม่แน่ใจว่าไอ้จุดหนึ่งอะมันมีกี่อันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูหลายๆเมืองแล้วกัน บางอันนะคะ สมมุติมันขึ้น 3 อันเนี่ย เราสามารถทำได้ที่จุดเดียวเลย มันจะอยู่ใกล้ๆกัน ก็อาจจะต้องเดินดูสักนิดหนึ่ง อันนี้ที่ Rocky Reels นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีสัญลักษณ์ที่เป็นเครื่องหมายตกใจขึ้นมาเยอะเลย ทรายก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีที่จุดอื่นๆแถวๆนี้อีกหรือเปล่านะคะ อาจจะแบบตาดูไม่ดีแล้วไม่เห็นเองก็ได้นะคะ ลองวนๆดูก่อนถ้าเกิดว่าแถวนั้นมันปลอดภัยนะ และที่ทิวเทสนะคะ เพื่อความสะใจนะคะ ขอมาที่เมืองแบบเสี่ยงๆสักนิดนึงขึ้นมานะคะ มันก็จะอยู่ข้างบนนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นส่วนแรกของรีวิวนะคะ เดี๋ยวพอออกไปที่หน้า ล็อบบี้เนี่ย พอเปิด quest ดูก็จะเห็นอันใหม่ เดี๋ยวเราจะไปทำอันใหม่ในคลิปหน้ากันค่ะ